ย่อหน้านี้นะครับ โปรแกรม Avert เนี่ย สามารถใช้ในการหาค่าการลด marginal carbon ได้นะครับ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงในการผลิตไฟฟ้านะ จากการที่ จากการที่เราเพิ่มนะครับ การ เดี๋ยวนะ ทำไม Avert เนี่ยสามารถใช้ในการคำนวณ การลด marginal carbon ได้นะเนื่องจากการเปลี่ยนแปลง ในการผลิตไฟฟ้านะครับ ซึ่งมีสาเหตุมาจาก ประสิทธิภาพพลังงานที่เปลี่ยนไปนะครับ หรือว่ามีการเพิ่มนะครับ การเดินโรงไฟฟ้าที่ใช้ พลังงานหมุนเวียนเข้ามานะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงในประสิทธิภาพพลังงานของโรงไฟฟ้า หรือว่ามีการเดิน โรงไฟฟ้า renewable เข้ามาใหม่เนี่ย Avert มันก็มาช่วยในการคำนวณค่า marginal carbon ที่ลดลงได้นะครับ โปรแกรม Avert เนี่ย สามารถที่จะ รับมือกับ กับผลลัพธ์การ simulation นะด้านประสิทธิภาพพลังงานนะครับ ละเอียดถึงระดับที่เป็นรายชั่วโมงได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเนี่ย ที่ เกิดจาก โครงการที่ลด การใช้พลังงานเนี่ยนะครับ ค่าอัตราการปล่อย คาร์บอนที่เป็น marginal emission rate ซึ่งเป็นค่ารายปีล่าสุดที่มีเนี่ย ก็สามารถเอามาใช้ได้อย่าง อย่างเรียกว่า สมเหตุสมผล เอ ประโยคสุดท้ายนี่ ไม่แน่ใจว่าตั้งใจจะพูดถึงเรื่องอะไร เอาประการแรกก่อน การแรกก็คือ โปรแกรม Avert ใช้คำนวณหา marginal carbon reduction นะการลดคาร์บอน ในช่วง marginal เนี่ยได้ ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงประสิทธิภาพพลังงาน หรือว่ามีการเดินโรงไฟฟ้า renewable เข้ามาเสริมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คำนวณได้ถึงระดับ รายชั่วโมง ทีนี้สำหรับการเปลี่ยนแปลงขนาดเล็กๆนะครับ ในโปรเจกต์ที่เรียกว่าลดการใช้พลังงาน ลงเนี่ยอาจจะแบบมีผลกระทบเล็กน้อยเนี่ย เขาบอกว่าก็ยังสามารถมา สามารถเอาค่า การปล่อย คาร์บอนที่เป็น marginal emission rate ของปีล่าสุดเนี่ยมาใช้ได้อย่างสมเหตุสมผล ทำไมรู้สึกว่า มัน โยงประโยคหรือโยงความหมายไม่ค่อยได้จากประโยคก่อนหน้ามาประโยคสุดท้ายเนี่ย อืม ก็ เออ อันนี้ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะเผื่อจะเข้าใจว่าตรงนี้เขาพูดทำไมนะ รู้ว่ามันละเอียดรายชั่วโมงได้ แล้วก็รู้ว่า เออเขา แล้วก็รู้ว่าสามารถเอาค่า ประมาณว่าเอาค่าล่าสุดจากปีที่แล้วมาใช้คำนวณ เอ่อ หรือว่าวิเคราะห์โปรเจกต์เล็กๆได้นะ โปรเจกต์การลดคาร์บอน ได้อย่างสมเหตุสมผล เนาะ ก็ประโยคสุดท้ายนี่เอาจับความว่าสามารถเอา ค่าหรือผลการคำนวณ ของ เอ่อจากโปรแกรมนี้ในในปีล่าสุดเนี่ยเอามาใช้เป็นฐานในการวิเคราะห์ การลดคาร์บอนของโปรเจกต์ที่เราทำเนี่ยได้เนาะ ก็อาจจะเป็น sense ที่ว่า ไอ้โปรแกรมนี้มันใช้ข้อมูลแบบละเอียด ละเอียด จากทุกๆโรงไฟฟ้าอยู่แล้วคำนวณเป็นรายชั่วโมงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น สมมุติ เราอยากจะประเมินคร่าวๆว่าเอ๊ะถ้าเราทำอันนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาลดคาร์บอนไปแล้ว มีผลมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ไปหยิบค่าของปีล่าสุดมาใช้ได้เลย เพราะว่าค่ามันละเอียดแม่นยำอยู่แล้วนะครับ และค่ามันก็ค่อนข้างทันสมัยอยู่แล้วนะครับ เข้าใจว่าเดาเดาว่าคงเป็น sense ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยอ่านต่อๆไปว่ามันว่าว่าเดาว่า sense ประมาณนี้นี่ ถูกไหมนะครับ